โอเคฮะเดี๋ยววันนี้เราไปล่าสัตว์กันนะฮะ ล่าสัตว์ สไตล์ C4
ดิฟเท่ไปไหนดิฟ ดิฟเลยซอย
เลี้ยวดีปะ เลี้ยวดีไหม
ก็ดี มันพุ่งดีด้วยอะ ชนกูหมดสัตว์
โอเค
เนี่ยออกตัวไม่ล้อฟรีเหมือนมึงอะ
ขึ้น
เอากูขับดิ กำลังมัน เออของใหม่เพิ่งจับมาใหม่
จะลองขับซะหน่อย
ดิฟดิฟ เอาเหี้ย ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ย ตรงมันตรง
บ้านนี้นี่หว่า เออไอ้เหี้ยมาทางนี้เฉยเออ
เซิร์ฟแซนแอนเดสอ่ะ
เว้ย เอ้ยมีเสียงเพลงในบ้านด้วยนะ
ก็ไม่ได้มั้งเป็นฉากเฉยๆมั้ง
มีคนมีคนตี้กันอยู่ข้างในนั้นเปล่า
เอ้า donate มาตอนแรกแอดไม่มาแต่งให้เหรอ
อะ
donate มาแอดไม่มาแต่งให้เหรอ
ไม่
เอ้าทำไมแอดไม่มาแต่งให้
แต่งให้แล้วกลัวไปแต่งเองหมด
แต่งฟรี แต่งฟรีครั้งแรกอ่ะ
ไม่แพงหรอกช่างมันเถอะ
มึงกูแอดมันแต่งให้หมดเลยเว้ย โมเครื่องโมอะไรให้ด้วย
เครื่องนี้กูโมเอง
คือตังบาน
ไม่บานหรอกไม่กี่หมื่นเองอย่างละหมื่นหมื่นหมื่นเอง
อ่ะ
แต่บางรุ่นอะแพง โมเครื่องอย่างละหมื่นกว่าเอง แต่มันเลี้ยวโค้งดีออกตัวไวด้วยเว้ยเฮีย
น่าไปส่งยาเปล่า
รอเลย รถวิ่งย้ายอ่ะ
แม่ง <coughs> แม่งขับมันกว่าเยอะนะ
A few moments later.
เงินแดงเอิร์ธอยู่ไหนเนี่ย
เหรอ
เออ
หิวข้าววะหาข้าวกินกันไหม ฟาร์มเสร็จมึงก็เอารถเรือมากลับก่อนก็ได้
ไม่มาง่ายไง
ก็กินข้าวพักนึงอ่ะไม่รู้ตอนไหน ไปไหน ที่ไหนอะ
สัตว์ไม่ค่อยมีเลยว่ะเอิร์ธ
สวัสดีครับคุยเลยอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ สวัสดีครับสุดหล่อดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ
ฟังไปไหนบทพระสู สัตว์วิ่งวะ ว่า จบเลยนะ มับเขาให้ มับเขาให้ โหด้วยดิ สองเลย
ชัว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 ยังไม่ชัว呀我丑丑丑丑啊！
ไม่ครับ
ออกลีคงสวย ออกลีคงสวย ไม่เห็นเลยลุงอาชิกยังไม่เข้าเลยเนี่ย ยังไม่เห็นแววเลยอาชิกอะ น้องเอาไปไงน้อง
หาอยู่นะ ยิ่งหา อยู่นาน
ว่าไงนะลุง หน้า หนาวก็ไม่ถึงขนาดมาก
ครับ
ครับ ไล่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 ครึ่งมาเลย อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นสนิทกันไว้ได้ไหม เอาเบอร์ผมไหม
อยู่ไหนวะน่ะ
อยู่ร้านรถ
ฮะ
อยู่ร้านซื้อรถ
ทำอะไร
ดูรถเฉยๆหามอไซค์ไปขี่สักคัน
ทำเสื้อกั๊กมั้งเหรอกั๊กฮาร์เลย์อ่ะ อืม <laughs> ไม่รู้อยู่แต่ฮาร์เลย์ บัคเกอร์ดีเปล่าวะขับบัคเกอร์ดีกว่ามั้ง ไม่มีรถเฟี้ยวๆเลยนี่ไงมาแล้วฮารุ มันจะไปถาม OC เขาเพื่อขี้เกียจอะไรลุง มันจะไปถาม OC ไปถาม OC เขาทำขี้เกียจอะไรลุง <laughs> ลุงไม่มีอะไรทำอ่ะ
ตำรวจเลย
คุณฮารุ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  คุณฮารุครับ คุณซื้อรถยังอ่ะช่วยนั่งรถให้ผมหน่อยได้ไหม
เออเออ
อ่า คันนี้ก็ได้หรือแลมโบแลมโบตรงนู้นก็ได้ รถหายน่ะ คันนี้ก็ได้
ก็แฟมนั้นเขาไม่ทำเสื้อแฟมแล้วไง
อยากทำเสื้อกั๊กว่ะแบบว่าแก๊งแบบ MC อ่ะ
ครับ
แก๊งฮาร์เลย์อะ เคยเห็นปะ เดี๋ยวมันมีอยู่แก๊งหนึ่ง มีอยู่แก๊งหนึ่งมันทำเสื้อกั๊กอ่ะ คุณ ได้ยินนะครับ คุณทำงานทำอะไรกับใครอ่ะมีเพื่อนยังเดี๋ยวเหงานะ อ๋อแล้ว แบบว่า มีภาพลักษณ์หรือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร คือช่วยกันเล่นมากกว่าครับ อย่างแฟนเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยเขาช่วยกันดีอะครับผมก็เลยมาอยู่ มารู้จักเขาที่นี่เหมือนกัน
มาใหม่
คือเขา เอาบัตรขุดเหมืองมาขายผม200,000อ่ะแล้วผมเห็นคนโพสต์120,000อ่ะ ก็เลยตามมาเนี่ย จะเอาคืนให้ได้เลยลุงอ่ะ ใช่ ลุงเขาหลอกผมมาเนี่ย ผมเล่นสายชิลเขาไม่ชอบแบบต่อยตีไงผมก็เลยมาอยู่กับเขา สาวเยอะน่ะลุงอ่ะ
พี่คะ
อย่าไปใกล้เชียวลุงเนี่ย
ครับ
มอไซค์หายอยู่นะ
ใช่โอ้ยเห็นแถว
อ้าวทำไงหายรถรีดิเมื่อกี้
กระดาษใหม่อย่าไปใกล้เชียว
ใช่
จริงจริง
ไปแม่เดี๋ยวผมพาไปพาว
โอ้คนนี้อันตรายนะเปลี่ยนหน้าตลอดเลย
พาไปเอา
เดี๋ยวรับสายป้าแป๊บนึงนะ
ไม่ได้ยินแกตัวไม่ได้ด้วยลุง
ว่าไงป้า
อือฮึ อือฮึ นะลุง ท่านไหนครับ ไหนครับ โอ้พอเอื่อยเลย โอ้โห วิ่งร้อยเดียว บิ๊กไบค์เขาก็ขับกันแค่นี้แหละลุง ขับอะไรเยอะ เออ MC มันคือผู้คนครับ